ผมสามารถจ้างสถานีวิทยุเปิดสปอตหาเสียงที่ทำขึ้น สามารถเปิดได้เลยไหมครับได้เลยครับนะครับได้เลย นะครับสถานีวิทยุทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยสถานีวิทยุชุมชน ต่างๆท่านสามารถนำสปอตไปว่าจ้างสถานีวิทยุเขาเปิดนะครับเปิดได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับแล้วก็ ส่วนค่าใช้จ่ายท่านก็เก็บไว้คิดเป็นค่าใช้จ่ายในวันที่ท่านมายื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายหลังที่เลือกตั้งนะครับหลังวันเลือกตั้งเสร็จ นะครับเอาไปเปิดนะครับผมผมเห็นด้วยผมส่งเสริมนะครับที่ทำสปอตแล้วก็ไปเปิดสถานีวิทยุในห้วงนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับนะครับ ดำเนินการได้เลยครับ ถามที่เก้าครับ ทำป้ายหาเสียงไว้ในห้วง เดือนพฤศจิกายน โดยเว้นหมายเลขประจำตัวผู้สมัครไว้จะได้ไหมครับ ตัวเลขค่อยใส่หลังจากได้หมายเลขแล้วได้ครับ ท่านทำได้เลยป้ายหาเสียงตอนนี้ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบคูณสองร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรทำไว้ ตอนนี้ยังไม่มีเบอร์ก็เว้นไว้ว่างไว้ก่อน นะครับเมื่อได้เบอร์แล้วค่อยมาเติมทำได้ครับนะครับแล้วก็ไปติดยังสถานที่ที่กกต.ท้องถิ่นประกาศกำหนดไว้ในฉบับก่อนๆนั้นนะครับก็ไปดูก็แล้วกันไปขอดูรายละเอียดที่อบต.ว่าประกาศสถานที่ติดป้ายหาเสียงนั้นเราจะไปติดได้ที่ไหนบ้างนะครับสามารถดำเนินการได้เลยนะครับ คำถามที่สิบเอ็ดครับ ทำงานเป็นตัวแทนประกันชีวิตสามารถสมัครเป็นนายกหรือรองนายกได้หรือไม่โดยไม่ต้องลาออกครับ สมัครได้ครับ การทำงานประกันชีวิตก็เหมือนงานเอกชน นะครับไม่ห้ามนะครับไม่ห้ามสามารถสมัครได้โดยไม่ต้องลาออกก็ได้ นะครับการที่จะลาออกก่อนมาสมัครนั้นต้องเป็นกรณีที่งานราชการหรืองานที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ อ่าอย่างเนี้ยต้องลาออกก่อนค่อยมาสมัครแต่ถ้าของเอกชนนะครับ ไม่ต้องลาออกก็สมัครได้นะครับ คำถามที่สิบสองครับ แจกปลาให้ชาวบ้านผิดไหมครับ แจกปลา ช่วงนี้น้ำหลากปลาก็คงเยอะใช่ไหมแล้วเอาไปแจก นะครับถ้าถ้าแจกแบบทั่วๆไป ลักษณะแจกเหมือนกับมุ่งหวังคะแนนเสียง อันเนี้ย ไม่ควรทำ ไม่ควรทำ ปลามันก็คิดเป็นราคา คิดเป็นราคามันก็คือคำนวณเป็นเงินได้ ก็เหมือนกับ เอาปลาไปแจกชาวบ้านก็เหมือนกับเอาเงินไปให้ชาวบ้านก็เหมือนการซื้อเสียงชนิดหนึ่งนะครับจากนั้นการแจกปลานะครับ ควรงดไม่ควรกระทำเว้นแต่เราหาปลามาได้เยอะเอาไปฝากพี่น้องตัวเองเพื่อน พี่น้องคนสนิท บ้านข้างเคียงซึ่งเป็นปกติของชาวบ้านอยู่แล้วอันนี้คงไม่เป็นไร นะครับขอให้แจกเฉพาะคนที่เป็น ญาติตัวเองนะครับให้ลุงป้าน้าอาที่สนิทสนมแล้วก็เคยไปมาหาสู่กันอันนี้คงไม่เป็นไรแต่ถ้าเอาไปแจกชาวบ้านทั่วไปแน่นอนครับสุ่มเสี่ยงนะครับไม่ควรกระทำควรจะงดนะครับ